คันนี้เป็น Toyota Commuter ครับ 3.0 ปี 2018 จ้ะลูกค้า รถแบบ เรียบร้อยเลย พร้อมใช้งานเลย
เขาเรียกรถกิ๊บกิ๊บ
ถูกต้อง
จะพูดกิ๊บเก๋ยูเลกาก็เดี๋ยวหาว่าแกก็เลยไม่กล้าพูด
ซื้อไปนี่ไม่กล้าใช้เลย
ทำไมอ่ะคุณ
รถเรียบร้อยเกิน
ใช่ไหม
กลัวจะเป็นรอย
ใช่ครับผม ตากล้องแพนให้ลูกค้าดูก่อนนะเป็นยังไงมี อันนี้มีม่านเลยนะมีม่านครบ ลูกรถตู้บางคันที่แบบรถนั่งเนี่ยส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ค่อยมีม่านอันนี้คือครบเซตจบในที่เดียว
นี่ภายในเบาะ3ตอน
หายากนะถ้าบอก3ตอนอ่ะ
ถูกต้อง
ส่วนใหญ่จะเจอแบบ4ตอนแต่บอกไว้เลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ได้ใช้งานแบบหนักหน่วงนะ อันเนี้ยเหมือนเป็นรถเหมือนรถผู้บริหารส่งรับส่งผู้บริหารโดยตรงดังนั้นเนี่ยเบาะเห็นไหมคะ อันนี้คือรถเพิ่งมานะน้องแบมเพราะว่าคันนี้พี่ยังไม่ได้เก็บงาน
เดิมสนิท ชนิดที่ว่าเบาะยังไม่เป็นรอยเลย
ถูกอันนี้คือเบาะยังใสอยู่เลยเบาะกิ๊กๆเลย
ถูกต้อง
อ่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่คะน้อง
ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0D ครับ ปี 2018
3.0 ตัวนี้ติดแก๊สไหม
รถเป็นเครื่องดีเซลจ้ะ
อ๋อเป็นเครื่องดีเซลโอเค
ไม่มีแก๊สแน่นอน รับประกันได้เลย
ดังนั้นพูดง่ายว่าเครื่องไม่ต้องห่วงว่าเครื่องจะลงจะหลวมอันนี้ไม่หลวมแน่นอน
ใช่ โอ้ยแต่ถ้าเครื่องหลวมนะเรามีอะไรนะรับประกันหลังการขาย
รับประกัน 14 วันอ๋อรับประกัน1 ปี 10,000 โล
ถูกต้อง
แต่ที่นี่เราจะเปลี่ยนเป็น
2 ปี 20,000 กิโลไปเลย
โอเคจัดไปสิ ตัวนี้เป็นตัวหลังคาสูงนะคะ
ซื้อมาถ้าไม่มั่นใจนะรับประกันไปเลย2 ปี 20,000 โลเครื่องเกียร์กล่อง ECU ลูกค้าจ๋าออกไปมีปัญหาที่ไหนเข้าอู่ใกล้เคียงได้เลยไม่ต้องเข้ามาที่เรานะ
พูดง่ายๆว่าอยู่ชุมพรขี้เกียจขึ้นมากรุงเทพก็ไปเอาที่ศูนย์นั้นเลยแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้
ถูกต้อง ถูกต้อง บริการทุกระดับประทับใจผมบอกเลยไกลแค่ไหนก็ดูแลให้ ไม่ต้องสำรองเงินจ่ายเดี๋ยวเราโอนเงินไปจ่ายที่อู่ให้เลย
คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันเกิดมี อะไรที่เกี่ยวกับเครื่องกับเกียร์บอกมาได้เลย
ถูกต้อง
ลูกค้าอยู่ชุมพรอย่างที่บอกว่าลูกค้าของหนูอะอยู่ชุมพรไม่เคยขึ้นกรุงเทพเลยสักครั้งเวลารถมีปัญหาโทรกิ้งเดียวอนุมัติเลย
ถูกต้อง เงินไม่ต้องสำรองจ่ายเดี๋ยวเราจ่ายให้